Triumph Bobber หนึ่งพันสองร้อย ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ มากับสี Matte Iron Stone มาเลขไมล์คันนี้นะครับ หมื่นแปดพันเก้าร้อย กิโล มีชิลหน้าให้นะครับ กาดหม้อน้ำมีให้ตัวเครื่องใหม่เนียนใสกริบๆเลยนะครับ ใครหาสีนี้อยู่ต้องโดน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาดูอีกฝั่งกัน ทางด้านฝั่งนี้มีป้ายทะเบียนเยื้องข้างให้นะครับ แล้วก็ดูตัวเครื่องก่อน ใสเนียนครบทุกจุดนะครับ มา ทีนี้มาดูเลขไมล์กันหน่อย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กิโลนะครับ นี่ออกเป็นสีน้ำตาลด้านๆ หล่อมาก